อย่าลึกอย่าลึก
เอาเลยผิดหมดทุกชื่อเลย
นะครับ อุ๊ย ผมไม่ spoil เฮ้ยผมว่ามันคุ้ม <laughs> นั่นไงกูว่าแล้วต้องน่ารัก
แย่ง
เอาจริงเหรออุ้ย
วิน
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ อย่าเฮ้ย
สวัสดีครับก็วันนี้นะครับกลับมานะครับผมมีแขกรับเชิญนะครับคือคุณโอมนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะมาเปิดวันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณโอมถนัดมันคืออะไร
การนอน
การนอนใช่ไปนอนทุย มันคือฟิกเกอร์ทางเราเนี่ยไปเจอกล่องเขาเรียกว่า mystery box อ่าเป็นกล่องสุ่มฟิกเกอร์มูลค่าของมันเนี่ยกล่องละหมื่น
ประมาณกล่องละหนึ่งหมื่นบาท
ประมาณกล่องละหมื่น บาท คือเขาจะใส่ฟิกเกอร์อะไรมาให้เนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่าเราระบุเรื่องได้ ผมเลือกไปเป็น One Piece กับ Demon Slayer
เออยายบะ
ยายบะอ่าอย่างละหนึ่งกล่องกล่องละ หมื่น บาท เดี๋ยวเราจะมาเปิดว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างอ่ะเบิกกล่อง
อันนี้หมื่นหนึ่งเลยเหรออันเนี้ย
อันนี้หมื่นหนึ่งนะครับกล่องเนี้ยหมื่นหนึ่งข้างในคือเรื่องอะไรก็ไม่รู้นี่อีกหมื่นหนึ่งแต่ว่าเราจะเปิดแค่กล่องเดียวก่อน หมื่น บาทนะครับอยู่ในนี้แล้ว นี่เรื่องอะไรไม่รู้นะครับเขาบอกไหม
ไม่บอกด้วย
เขาไม่บอกด้วยว่ะ
เราต้องลุ้นด้วย
โอเคนะครับ เรามารุ้นกันว่าข้างในมีอะไรขอเบิกคัตเตอร์ครับผมอ่า
อ่า
หนูๆน้องๆใช้คัตเตอร์อย่างระมัดระวังและปลอดภัยอ่ะคุณออมผมให้คุณกรีดเลย
กล่องมันยับขนาดนี้
อุ้ยอย่าอย่าลึกอย่าลึก
เอาเลิกเลิกเหรอเลิกเหรอ
อย่าลึกอย่าลึกเฮ้ยแกะแบบเด็กอยู่ของเล่นอ่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องอะไร
ผมคิดว่าเป็นยายบะ
อ่ะผมคิดว่าเป็นวันพีซ
โอเคนะครับอ่ะเอาออกมาก่อนหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่น
เฮ้ยแสดงว่าเขาสั่งมาจากญี่ปุ่นแน่เลย
ลองดมลองดมกลิ่นญี่ปุ่นหรือเปล่า
อ่านั้นนี่เด็ก
เฮ้ยทำไมมีหนังสือพิมพ์วะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันเป็นแบบต่อ
เขาบอกว่ามีของแถมให้แต่เขาไม่บอกว่าคืออะไร
ตกใจ ตกใจผมคิดว่ามันเป็นแบบสำเร็จรูปอ๋อเป็นแบบต่อนี่มันคือกันดั้มแล้วเอาอะไรโอมึงสั่งกูถูกเรื่องปะเนี่ยเอ้ยมาแล้วครับผมเราจะเอามาเรียงให้ดูมาเรียงเลยตอนนี้เราจะตัดเป็นภาพแบบรวดเร็วนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่มัน
มันบังหน้าเราโอมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ หนึ่งหมื่นบาทคุ้มไหมวะ
หนึ่งหมื่น
ทำมาตกตัวเท่าไหร่
กล่องกี่กล่อง
หนึ่งสองสาม สิบสองหารหนึ่งหมื่น
เออกล่องละวันแปดร้อยอ่ะ
เอ้ยผมว่าได้อยู่เริ่มจากตัวแรกเนซึโกะนะครับนี่
ไม่สึ อืมมีคนมา
มีคนมาบ้าง
ตอบถูกไงตอบ
ตอบ
เอา
ถูก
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 เราตอบถูก
พี่ปอง
เนซึโกะนะครับเกรด เอส พี เอ็ม Super Premium เหรอใช่
เอาจริงไม่รู้เลย
คุณมีข้อมูลป่ะ
แต่รู้ว่ามันเป็นของบันไดมันก็ไม่น่าจะ
เออมันไม่น่าจะถูกนะ
มันไม่ถูกอยู่แล้ว
ซาสึเกะนะครับ
ไม่ใช่ทันจิโร่
ทันจิโร่นะนี่เป็นเนซึโกะตัวใหญ่แล้วก็มีอันนี้ผมว่าอันเนี้ยไม่น่าจะมีราคาเท่าไหร่เราลองมาดูงานข้างในไหม
อ่าได้นี่เดี๋ยวตัวดังที่เพิ่งมีซีรีส์ไป
อ่ะ เราเปิดตัวดังให้ดูเลยนะครับโอซูมมานิดนึงอ่านี่นี่คือเสาหลักแห่งไฟในอนิเมะแอนิเมชัน The Movie อุ้ยผมไม่ spoil ทีนี้เอาคัตเตอร์มามันต้องต่อโอมจริงปะเนี่ย
จริง
ถ้าต่อนี่ไม่ใช่งานถนัดผมเลยนะ
เอ้ยมันต่อง่าย
เฮ้ยผมว่ามันคุ้ม เฮ้ยคุณโคตรเท่
เอ้ยรุ่นที่สี่
รุ่นที่
คนละเรื่อง
ผิดเรื่อง มันมี stand ปะ
มีมี
อ๋อมี stand นี่ทุกคนดูโคตรเท่เลยอ่ะตัวนี้เนี่ยผมให้คุณเลยคุณเอาตัวไหน
ชอบตัวนี้ว่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาคละเกรดกันก่อนว่าเราได้กี่เกรดตัวละกี่อันแล้วเดี๋ยวเราก็มาแบ่งกันนี่ผมหารกับโอมนะเราถือดาบแบบนี้ได้ปะ
เอ๊ะ
เฮ้ยแต่ถูกแล้วไง อีกมือนึงมันเป็นฝักดาบ
สุดเลย
สุดเลยเหรออ๋อนี่อ่าสุดเลย
สุดด้ามเลย อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่
ได้อยู่นะผมว่าราคาน่าจะประมาณพันนิด
วัสดุสีเนี่ยถือว่าเคลือบสวยนะ
ๆอ๋อเอ้ยงานเขาไม่เนียบว่ะ
เออ
ผมว่าก็ตามราคานะมัน
ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ไม่รู้ผมว่าน่าจะประมาณพันนึงอะพันนิดนิดโอเค
เฮ้ย แต่ถ้าหลักพันผมว่ามันคุ้มนะจากที่ผมดูโมเดลมาตอนเนี้ย
คือถ้าแบบว่า
ไม่รู้จะเลือกตัวอะไร
ใช่เราบางทีเราไปเจอร้าน figure อย่างเงี้ยเราแบบ
มันยากนะ
วันนี้อยากได้หนึ่งตัวแต่ไม่รู้จะเลือกตัวอะไรยอมเสียหนึ่งหมื่นบาท
ให้เขาเลือกให้เลย
ใช่
แล้วมันมีความสนุกของการเป็นกาชาไง
นี่เขาแพ็คมาให้แบบว่าแยกชิ้นส่วนมานะครับเป็นตัวหัว
เฮ้ย
stand การแกะสิ่งนี้มันต้องแกะให้สวยงามหน่อยนะครับ
แพ็คมาดีอ่ะ
แพ็คดีนะครับอันนี้น่าจะแบบงานดีนะครับแต่งานสีก็ไม่ดีนะครับงานสีมันก็ยังเลอะเลอะอยู่
ตามราคา
ตามราคาตามราคาตามราคาเอาไปตั้งโชว์เนี่ยผมว่ามันได้อยู่ว่าบางคนเอาไปทำสีใหม่ก็ได้นะ
มีคนรับจ้างทำสีเพราะผมเพิ่งส่งไปทำสีมาแล้วของมันก็เพิ่งมาเมื่อกี้
เท่าไหร่ เอาเหรอ
ไอเสียงปิ้งป่องเมื่อกี้
<laughs> อ๋ออันนี้มันเป็นแบบค้ำอ๋อเพราะว่าเนซึโกะเนี่ยเขาเขากระโดด
มันต้องกระโดด กระโดด เฮ้ย
จริงๆ
ใช่เหรอ
ใช่หรอไม่ใช่
ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใส่กับหลังอย่างนี้หรอ
เอ้ยอย่างนี้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ต้องใส่ตัวก่อนป่ะแล้วค่อยเอาใส่ในฐาน
ไหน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 
งงงงดิเอาแล้วอ่ะมึงงงอ่ะมึงลองเหลืออันนี้สุดท้ายนะครับส่วนอันนี้เนี่ยผมว่าของเซกาเนี่ยครับน่าจะแบบธรรมดาธรรมดาเลยแต่มันอาจจะน่ารักสุดนั่นไงกูว่าแล้ว
ว่ามันน่ารัก
ว่ามันน่ารักสุดแล้วดูงานเส้นของเซกานะครับมันจะค่อนข้างละเอียดกว่า
แต่จริงๆว่าผมว่าไอตัวเนี้ยแม่งต้องน่ารักที่สุดในนี้
จริงตัวสุดท้ายที่เราจะแกะออกมาก็คือตัวนี้นะครับชื่ออะไรนะ
เซสึปะ
เซนเซนเนสึเซนิสึ
เซนิสึผิดหมดทุกชื่อเลย
หุยอันนี้เขา
อะไรอ่ะ
เขาแยกนกมาให้ทุกคน
อ๋อนกติดบนหัว
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะผมว่าแล้วตัวเนี้ยต้องน่ารักนี่
ตัวเนี้ยแย่ง
เฮ้ยโห
ตัวเนี้ยน่ารักมันไม่มีที่นั่งให้หรอเอ้ยเอาละมึงกับกูต้องสู้กันแล้วที่ตัวนี้เนี่ยนี่ก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็น่าจะเกรดมันก็น่าจะประมาณเดียวกันนะครับก็
เอาละ เอาละ เรื่องเนี้ย เดี๋ยวเราแกะโชว์ทุกตัว วีอินเสิร์ต
เอาจริง
ตอนอินเสิร์ต
เฮ้ยแกะแกะโชว์ไปเลย
อ่ะแกะโชว์ไปเลย
แกะโชว์ไปเลย
ครับผมและนี่คือทั้งหมดของหนึ่งกล่องในเรื่อง Demon Slayer นะครับก็จะมีเป็นแบบน่ารักน่ารักสองตัวนะครับและที่เหลือก็จะเป็น action ต่างๆนะครับแต่ว่าถามว่าเรื่องงานเนี่ยมันก็ไม่ได้เนียบขนาดนั้นเนี่ยดาบเบี้ยวมีสีแบบว่า
แต่บางอันเขาก็เก็บรายละเอียดนะอย่างนี้
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้อันนี้แบบว่าเหมือนตรงนี้จะเป็นแบบโปร่งแสงด้วยนะ
สวยกว่านี้ได้
มันสวยสวยอะไรนะ
สวยกว่านี้ได้
สวยกว่า
กว่า
กว่า กว่า
กว่า
อ่ะที่พูด
กวาง
ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิด One Piece ต่อนะครับ ผมปรบมือปุ๊บทุกอย่างจะหายไปเลยนะหนึ่งสองสาม หายไปแล้วนะครับ ขอเปิดกล่อง One Piece นี่คือกล่อง One Piece นะครับ ข้างในมีอีก หมื่น บาทนะครับ อ่ะ เมื่อกี้คุณแกะ
อ่ะ ตอนนี้คุณ
ตาที่ผมแกะละ ผมเนี่ยคาดหวังโซโลกับซันจิ คือผมรู้สึกเฉยๆกับลูฟี่ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยทุกคนก็คงจะอยากได้อยู่แล้ว ทีนี้
สิ่งแรก
หน่วยเอาหนังสือพิมพ์ออกไป โอ้ย
ดีนะ บอกเลยนะดีนะ
โอ้โหดีนะผมไม่กรีดลึก ทุกคนดู
โอ้โห ตรงข้ามกับเมื่อกี้ สิ้นเชิง เอ้ยทำไมมีหนังสือพิมพ์วะ
เอ้ยทำไมมีหนังสือพิมพ์วะ
เอาละแน่นๆอ่ะออกไปก่อนมาแล้้ว
โอ ทำไมรู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าเมื่อกี้อะ
มีแต่ลูฟี่ อันนี้ Red Hawk นะครับ
มีแต่ลูฟี่อะ
เป็นเลหมัด Red Hawk นะครับ
เรื่องนี้ล่าสุดนี่วาโนะ
เฮ้ย อันนี้มีอุซปนะครับ แล้วก็มีเอสอ๋อ เพราะว่าช่วงนี้ครับ มันเป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงที่พูดถึง
ลูฟี่กับโซโล
ลูฟี่กับโซโลไม่
แต่ไม่มีโซโล
ไม่มีโซโล ไม่มีโซโลเลยในนี้นะครับ อ๋อ นี่เป็นลูฟี่อีกนะครับ แล้วก็เป็นไม่มีลอด้วยนะเป็นซาโบะนะครับ
ซาโบ
แล้วก็เป็นนามิแล้วก็
ผมขอนามิ
แล้วก็มี
มาโก
แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นนามิแบบเซ็กซี่กว่าเดิม
โอ้โห
นะครับ อ่ะ หมดแล้ว มีทั้งหมดกี่กล่องวะ
เท่า
เท่า
เท่าเดิม
กัน
กัน
เลย เรามาลองแกะกันก่อน ผมเริ่มจากอุซปก่อนนะครับ คุณอยากแกะอะไรคุณแกะเลย เฮ้ย ผมว่ามันก็สนุกอยู่นะ
ขออนุญาตเคลียร์เฟรม
ขออนุญาตกันอย่างนี้เลย ผมว่ามันก็สนุกอยู่นะ ในการแบบสุ่มอะไรแบบนี้ เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยว่ะ
แสดงว่าเขาแกะแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงแบบโรงงาน
อ๋อ
เฮ้ยคุณทำไมผมรู้สึกว่างานมันดีกว่าวะ
แค่กล่องก็รู้สึกว่าดีกว่าแล้ว
นี่เป็น action แบบว่านั่งยิงนะครับ
เฮ้ยเท่
เฮ้ยเท่
เอ้ย ต่อไปเราจะมาลองแกะกล่องที่ดูใหญ่ที่สุดในนี้นะครับ เป็น เป็นท่าง้างหมัดธรรมดา ปึ๊บ อ่ะ หน่วยเคลียร์กล่อง ไปครับผม เฮ้ย เกียร์สี่อย่างเท่ จริงๆมันเป็นเกียร์สี่แบบยังไม่กล่องเนาะ
อันนี้มัน Snake Man เกียร์สี่
เออ มันต้องกล่องปะแบบตัวใหญ่อะ
กล่องตัวใหญ่หมัดใหญ่
เออ ถ้าเป็นตัวนั้นนะผมบอกเลยว่ากินพื้นที่สัสๆ
ไม่มี
ไม่น่าใช่
เบี้ยวจังวะ มันเบี้ยวจังวะ
ไม่น่าเกี่ยวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปก่อน ไปอย่างอื่นก่อนนะครับ
อ่ะผมว่าคุณต้องรีวิวอันนี้
ถ้าคุณจะเอาเกียร์สี่ไป อันเนี้ยต้องอยู่ที่ผม ผมบอกเลย คุณห้ามเอาสิ่งนี้ไปจากผม เอสสึชายผู้ออกมาแค่
นิดเดียวอะ
นิดเดียวอะนะครับ
ออกมาเล่มแรกเล่มที่สิบแปดจริงจริง
จริงปะเนี่ย ตายเล่มที่เท่าไหร่
น่าจะประมาณห้าห้าสิบสองอะ
ถ้ามึงจำเรื่องแบบจำพวกคอร์ดเพลงจำอะไรอย่างนี้ได้ในเรื่องแบบนี้นะ กูจะรักมึงมากเลย
กล่องยิ่งเปิดยากยิ่งมีมูลค่า
ใช่ อ่า นี่เปิดได้แล้วครับผม แต่ว่าผมไม่ชอบพลาสติกแบบนี้เวลาแพ็คของเล่นนะครับอุ้ยแต่งานโหดว่ะโอม
ว่าอันเนี้ยสวย เนียบเลย
อันนี้เนี้ยบจริง อันนี้งานอย่างเนี้ยบ
เนียบเลยเนี้ย
ดูดี
แพ็ค
ดีๆนะ
ดีๆนะ อันเนี้ย
ดีๆนะอันเนี้ย
อ่าออกแล้วนะ นี่ อันนี้งานอย่างเนี้ยบ เดี๋ยวเราไปแกะทั้งหมดก่อนนะครับไปคัดกล้อง นี่ฮะ นี่ก็คือทั้งหมดของกล่อง Mystery Box ของ One Piece นะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วดูแล้วมีแต่ลูฟี่นะครับ ลูฟี่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว ครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งคือเป็นลูฟี่ไปแล้วนะครับ
ครึ่งหนึ่ง
แต่ว่าเป็นแต่ละ act ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็งานที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัว S นะครับ ดูดีที่สุดแล้วนะครับ มีการเล่นแสงเล่นเงา อย่างถ้าเป็นกล่องนี้นะครับ มันจะเป็นกล่อง standard คือเราเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ detail เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะละเอียด detail เล็กๆน้อยๆอ่ะคุณโอมชอบตัวไหน
ผมชอบตัวนี้ผมบอกแล้วผมอยากได้
อ่า
ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าถ้ามีเกียร์สี่ผมเอา
ได้ ส่วนผมเนี่ย ผมน่าจะชอบตัวนี้ อ่า ตัว S ตัวนี้นะครับ แล้วก็ชอบอันนี้ด้วย เพราะมันสูงดี
ชอบอุซบ
งั้นคุณเตเอาวูซบไป
อ้าวเตไม่ชอบอันนี้เหรอ
เอาคุณเตไม่ชอบ
นามิทุกคนชอบ
<laughs> คุณเสงเอาตัวไหน
ผมหมอผมชอบตัวนี้อ่ะ
อ่างั้นงั้นคุณเสงคุณตูนเอาตัวไหน
อ่า ไม่เอาไม่มีที่เก็บ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดออกมากองรวมกันให้ดูนะครับ อ่ะ เยอะมาก เยอะมากนะครับ นี่คือสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
ผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกดีนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น
ไม่ต้องเลือก
ไม่ต้องเลือก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อ figure สะสมมานานเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มอันนี้เราได้ซ้ำแน่นอนแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยคือสมมติว่าใช่เราเพิ่งเริ่มเราซื้อกล่องนี้มาเนี่ยได้เยอะมากๆเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่งเริ่ม ครั้งแรก
ที่เหลือก็คือไปหาซื้อเอาเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าจะสั่งมาสักสองกล่องเนี่ยผมว่ามีซ้ำกันเละเทะแน่นอน
ก็ไม่แน่นะ
อ่ะเทคนิคก็คือต้องซื้อพร้อมกันไง
สำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะเปิด Mystery Box เป็นแบบ figure แบบนี้นะครับ ก็หาได้ในกลุ่ม
เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้ว่าเป็นชื่อกลุ่มว่าอะไรนะครับก็โอมซื้อมาจากในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยเป็นของถูกลิขสิทธิ์หมดเลยนะครับ
อ่า
ไม่ต้องห่วงเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะขึ้นภาพ insert close up ให้ว่างานแต่ละงานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เฉลี่ยเนี่ยตัวละ หนึ่งพัน แต่ถ้าเราไปซื้อแล้วอาจจะตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย คุ้ม ผมว่าคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็สนุกดีด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองเปิดเรื่องอื่นดูดีไหม
ใจเย็นๆนะ
แต่ว่าเรามีโบนัส เรามีกันดั้มคุณโอม
เอ้ยเรามีโบนัสเป็นถ่ายแถมท้ายคลิป เราจะมาดูว่ากันดั้มที่คุณโอมไปสั่งทำมาเนี่ย ราคา
ไม่พูดพูดไม่ได้
เดี๋ยวไปดู bonus track ตอนข้างหลังสุดของคลิปนี้เลยนะครับ ว่าไอ้กันดั้มไอโอมที่ราคา สองหมื่น เนี่ย
ถึงไม่ถึง
อ่ะตัวละหมื่นตัวละหมื่น
ไม่ถึง ตัวละหมื่นแล้วกันมันหน้าตาเป็นไง
อ่ะ
อุ๊ยสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับดูดิว่าราคาเท่าไหร่
พูดไม่ได้
ค่าค่าทำสียังไง
ค่าทำสี
ยิ่งพูดไม่ได้เลย
<laughs> นี่คือ
ตัวจริงๆมันคือสีนี้
ตัวจริงตัวจริงแบบนี้
อะไรเนี่ย
สะอาดสะอาด
โอ้
อะไร
เขาบุโฟมมา
เดี๋ยวโอ้เรียบร้อยโอม
ผมต้องต่ออีกรอบแล้วเนี่ย
ต้องต่อใหม่
โห
นี่ดาบเหรอเนี่ย
โหดูสีดิ
เฮ้ยทำไมงานเขาโหดจังอะอย่างเท่
ขออนุญาตขออนุญาต
โอ้ยยังเท่
อู้ยังเท่
เจ้า
คนดูหน่อยแนะนำคนดูหน่อย
แนะนำแนะนำ ทำทำที่เจ้าไหนทำที่เจ้าไหน
Display Studio ครับ
Display Studio
ผมนี่เก่งจริงๆว่ะ
มึงเอาอะไรมาเก่ง
ผมเป็นคนดีไซน์สีนี้
อ๋อ นี่คุณดีไซน์เองเหรอ
ใช่ผมเป็นคนบอกเขาว่าเอาสียังไง
ดูเขาเก็บ detail ตรงแบบ
แต่เขาเก็บ detail โหดมาก
แบบตัวอักษรตรงเนี้ย
ไม่อันนี้มันคือสติกเกอร์นะมันคือสติกเกอร์น้ำ
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือ decal น้ำ
กินน้ำหน่อยไหม
เปล่า
โอเคนั่นแหละจบคัด